กราบสวัสดีครับผมพบกับผมอีกแล้วนะครับนัดล้อแท้นนทบุรีนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวล้ออะไรกันเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะแต่วันนี้เราต้องมาย้ายที่ก่อนนะครับเพราะว่าฝนตกหนักมากเลยนะครับ และตรงนี้ก็คือจุดที่วางล้อเก่าของผมนะครับ ลูกค้าแรกๆสมัยแรกๆจะได้เห็นนะครับนี่เป็นแบบนี้เลยหน้าตาครับผม และเดี๋ยววันนี้นะครับเราไปดูกันเลยครับว่าวันนี้ผมจะมารีวิวล้ออะไรนะครับผม อ่ามาดูกัน อ่าครับผมนี่นะครับ รหัสของมันก็คือ BBS RS เจ็ดเจ็ดเก้า นะครับ หรือที่ต่างประเทศเรียกว่า BBS RS เจ็ดเจ็ดเก้า โอ้สำเนียง
Jackass Bray.
For old time's sake. As time goes by. It's been a long time.
อ่าแล้วเรามาดูขอบรอบๆของมันนะครับ ที่ผมได้มานะครับ สภาพที่ผมได้มาอ่าดูตาม ขอบ นะครับ
Some of the old songs.
ขอบค่อนข้างสวย เพราะว่าผมเก็บมาแล้วนะครับ <laughs> อ่าลองดูนะครับ วงที่หนึ่งอ่ะวงที่สองครับผมนี่หน้าตาขอบของมัน ก็สวยครับเพราะเก็บมาแล้วไงอ่าดูครับ
For old time's sake.
วงที่สามนี่ครับ วงที่สี่นะครับ นี่
As time goes by.
อ่าแล้วเรามาดูส่วนของ detail นะครับ เบ้ากลางบ้างนะครับเนี่ยครับมันจะมีปั๊มบอกเลยครับว่า สิบเจ็ด กว้าง แปด ออฟ สามสิบแปด นะครับ เป็นรหัสล้อ นะครับ BBS เจ็ดเจ็ดเก้า
Been a long time.
นะครับล้อตู้ชุดนี้นะครับ เป็นตรงรุ่น ห้ารูร้อยสิบสี่ นะครับ ค่อนข้างหายากเลยทีเดียวนะครับ ที่อเมริกานี่เล่นกันเอาเรื่องเลยนะครับ ชุดนี้อ่าดูหน้าตาครับ สวย
Some of the old songs.
น่าใช้เลยครับล้อชุดนี้อ่าแล้วเดี๋ยวผมก็จะมาสรุปเรื่องล้อของ BBS RS เจ็ดเจ็ดเก้า นะครับผม ผมคิดว่ามันเป็นล้อน่าใช้เลยนะครับ ในในตัวนี้แล้ว ก็
For old time's sake.
เข้ากับได้ทุกรถเลยนะฮะ เป็นห้าร้อยสิบสี่เนี่ยถือว่าถือว่าได้เลยเฟี้ยวเลย แล้วก็ไม่ไม่ไม่ตกยุคครับล้อชุดนี้น่าใส่ครับ ราคานี่ก็
As time goes by.
ผมว่ารับได้ไหมก็พอรับได้นะครับ ประมาณ มันมีหลายราคาครับ แต่ตรงผมเนี่ยชุดนี้อาจจะขายอยู่ในราคาประมาณอ่าสามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยบาทครับ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมา ได้นะครับ
Been a long
แล้วก็ลองมาดูตัวจริงได้ที่ร้านผมเลยครับผมล้อไม่มีซ่อมแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
For old time's sake.
I don't know what you mean, Miss Ilsa.